มื้อนี้แม่น้องณดากับแม่นนทิยาก็พากันมาไหว้ปู่ขาวเด้อพี่น้องมาขอโชคขอลาภ กับเพิ่นก็งวดนี้ก็ให้แม่ขาวเพิ่นจับปิงปองเด้อพี่น้องว่าเพิ่นจะให้ตัวใดก็ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคให้เด้อจ้า ไหว้ปู่ขาวเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าเฮาบ่กวาดมันก็ดูบ่ดีเนาะ
แมน
ทายถ้ำออกไปมันต้องใบตองโลกๆเขาก็สิว่า
นี่ก็ไปตอง
มันจะจักให้ทายบ่จักทำความสะอาดเพิ่น
โทษเด้อปู่เด้อ
แล้วที่ หลายกว่านี้นะ
คำบอกกวาดก็ได้พี่น้องเอ้ย มันน่ะนะ ใบไม้มันหลาย
คนอื่นก็เขาเฮ็ดนะคะ แต่พอตรงนั้นผู้เฮาเด้ โดนๆพวกเฮาเทื่อนึง พอเฮา ยากหลายกู
พากันมาทำความสะอาดหลวงปู่เด้อพี่น้องเอ้ย ทำบกกวาดก็บ่ได้พี่น้องมันไม่ไหม้มันลายแม่จ้ะ แม่น้องดาก็ได้ซอยหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ยซ้ำนี้ก็เมื่อยแล้ว <laughs> แข้งขามันบ่ให้อำนวยเฮ็ดได้ก็พอได้ อันนั้นซื่อๆดอกจ้ะ เอ้ยบ่ได้ว่าแต่ เอฟ ซี สลบแอดมินก็จะบ่มีแฮงสิมาเฮ็ดงานมื้อเช้านั่นก็ได้ <laughs> บ่เลขออกศูนย์ศูนย์นี่โอ้ย
ออกมาได้เนาะ
ออกมาได้จังได๋
ออกแบบงงๆอ่ะ
เออ
ข้างล่างศูนย์ว่าซั่นนึกว่าสิว่าศูนย์เก้า
เออ นึกว่าศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดยังก็ได้เนาะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์พาสิถูกเว้ย
ลองให้เจ้ามือได้เลย
เออ เจ้ามือก็ยิ้มเต้ยๆเท่านั้นแหละ ยุ่งก็หลายพี่น้องขนาดแดดเปรี้ยงๆนี่ยุ่งก็ยังหลายเลยเนี่ย
อย่าเว้าหาเพิ่น เว้าหาเพิ่นเพิ่นจะออกมา
ต้องพูดไปฟังคุณฟัง
โอ้แม่ขาวขึ้นมา เอาข้าวมังเบ้งมาจ้ะ
กันมันเบ่ง
ข้าวมังเบ้งมาไหว้ปู่มาถวายปู่พี่น้อง
อืม
เพิ่นก็เลย
อืม
โอ้ยยุ่งกับหน้าตากับบ่เว้นเนาะ
ยังวะ
อืม
ฝันเห็นแต่แนวเก่า
ฟันเห็นแต่แนวเก่าติ
เอาคนไหวคนนั้นแม่น้องเฮามาล่ะแม่เนาะ
จ้ะ ไหว้เพิ่นเด้อขอโชคขอลาภขอให้ลูกหายเจ็บแข้งเจ็บขาเด้อปู่เอ้ย
แป้งสต็อปก่อนเดี๋ยวเฮาสิ
จ้ะ
ไปไม่ค่อยกัน
พ่อใหญ่พาสวด อิติปิโสกับธรรมจักร
อืม ว่ามันโชคดีเลยมาเลี้ยงเพิ่นโชคดีบ่
บ่แล้ว
เออ
เลขเขา
แม่ขาวเพิ่นว่า
เว้ยออกพรรษาเลยเด้
ออกแล้วที่บ้านบ่ได้เห็นหน้าง่ายปานใดที่บ้านนี้
ในพรรษากับบ่ให้จักเที่ย
บ่ได้เห็นหน้าลูกหลานง่ายปานใดที่บ้านนี้
เลขสามโตโลดแล้วบัดนี้ เอา
ไปเข้าฝันโลดเด้อบาทนี่บ่ได้มาหาเด้คันบ่
อืม อยู่บ้านอยู่เรือนพุ่นล่ะว่าติ
บ่ไปบอกบ่บ่มาหาอีกเด้ เอาถวายเลยเจ้า
เป็นเปิดฟ้าขึ้นเลย
ไม่
สิมาขอเด้
รับเศษได้บ่เนาะ เราเห็นคือเป็นตาอยากแท้
ของดีเนาะมาถวายก็มีแต่ของดีๆเนาะ
อืม
ก็เป็นแต่ มาถวายเพิ่นนะมีแต่ของดีๆเนาะ
เอ้ย กินน้ำน้ำปูบ่เนี่ยเด้อกินอันของหวานผลไม้แล้วก็กินน้ำออกพรรษาแล้วเด้อปูเด้
ออกพรรษาลาพระเจ้าล่ะเด้ อลูกหลานก็สิ
อ
บ่ได้เห็นดูปานใดที่บ้านนี้ พรรษาลาพระเจ้าล่ะไป
แม่ขาวเพิ่นมา
บอกในนิมิตฝันเลยเด้อปู่เอ้ยบัดนี้คือบ้านลูกฮอดหลานพุ่นละ บ้านเลขที่ห้าสิบสี่พุ่นละ
โอ้ บอกฮอดบ้านเลขที่
มันน่ะบอกว่าเลขทีเลยติแม่
บอกปู่ตะนะเราจะสิไปถือ
เอามื้อนี้แม่ขาวบ่จุดธูปเสี่ยงทายบ่ค่ะ
บ่ได้เอามานำแหม
อืม
ไม่จุด
ธูปก็อยู่รถบ่ได้มา
บ่ได้มาหวดก่อนนั่นก่อนนั้นไว้แต่เขาพรรษาที่แรกมาแต่มาจุด
อ๋
อืม
บางหันยัง
อ
สิเป็นหกสองก็บ่เป็นเนาะ
เพิ่นให้ห้าหกหนึ่งนะออกหกสองนะ
ห้าหกหนึ่งหกหกสอง บ่แต่ว่างวดนี้ติ
แม่ขาวเห็นตัวใดเนาะแม่พ้อย
มันมีพ่อยที่เราเคยได้นำปู่อยู่ดิ
อ๋อเพิ่นเคยเล็งแล้วเห็นมันบ่
อืมเพิ่นเคยเล่นได้ดิ
ผู้เพิ่นตาแม่นตาทิพย์นะ
อืม
เอาเบิ่ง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 
ปู่เอ้ยโปรดสายนะปู่เอ้ย
แม่พ้อย ขอให้แม่พ้อยจับปิงปองให้ได้บ่
จับปิงปองที่แต่ละปิงปอง
นี่แหละอยู่ในหันน่ะ
ได้หายอันนี้
เอา
แม่น
จับเอาโศกเอาลาภ
เอาจับให้เนี่ย ออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษาแล้ว
งวดแรกของออกพรรษาแม่พ้อยจับ
อืมหัวแรกของสาปัง
เพื่อปูให้แก้มือไม้ว่าหันปูให้ถูก ห้าหกหนึ่งเลขออกหกสองเจ้ามือบ่จ่ายปูเอ้ย
อืม เดี๋ยวมือเลยบ่ได้ใจว่าติ
เดี๋ยวจะให้แม่พ้อยจับให้แม่พ้อยเป็นคน
เด้อปูเด้อเอาให้เพิ่นเด้อ
ดวงเฮง บางที่เพิ่นก็เห็นอยู่องค์ปู่
อืม
ๆยุงกัดหนากัดตา
แสดงว่าแม่บ่เคยจับตะเคียนบ่อยู่นี่อ๋อเข้าวัด
แม่น่ะ
บ่ายว่าจับไป
สำคัญเลยเด้
ตัวที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดตัวที่หนึ่งคือเลขแปดนะคะ
ข้างอาจารย์
เอาลงเลยเอาลงเลยห้าเลขเบิ้ล
ลองลบเผื่อมันเบิ้ลไหม
ลงสิ
เผื่อมันเบิ้ล
เฮาบ่ได้เบิ่งเนาะ
อืม
ตัวที่สองคือเลข
เดี๋ยวยังเด็กก่อนเลย
เลขหกจ้ะ
เลขหกนะคะ
เลขหก
เขาว่าอันเขาเจ้าว่าเลขกันแปดหกบ่ทันได้ออก
นะคะ อ่า อ่าตัวที่สาม
ยัง หกแปดกับหกกัน
เอาเอาสามตัวเป็นเต
เจ้าสามตัว
อืม
ให้เพิ่นถือเด้อปูเด้อ
ได้มาเฮ็ดบุญบ้านเฮาว่าติ
ให้เพิ่นได้มาเฮ็ดบุญ
ศูนย์
เป็นแปดหกศูนย์เอาสองตัวล่าง
เอาสองตัวหลังน้ำจ้ะ
ข้างบนเป็นแปดหกศูนย์เด้อค่ะงวดวันที่หนึ่ง
คือให้เอาหลายโตเถอะ
พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดขอสองตัวล่าง พ่อกำลังจับสองตัวล่างคือเลขเก้านะคะ อ่ะอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะขอถ่ายคลิป เก้าสองนะคะ ข้างล่างเป็นเก้าสองข้างบนเป็นแปดหกศูนย์นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ
มันตรงกับของเลขอันนั้นเด้แม่เต็งของน้องแท็กเตอร์อยู่เด้
อ่าแมนแมนแมน
มันให้นั่นจ้ะเนาะให้
ให้ถือแล้วปูเด้อ
มันให้ต่องวดเลยนะ
ให้เพิ่นถือเพิ่นจะได้มา
ให้เป็นเฮงๆปังๆเด้อปู่เด้อให้ลูกเพิ่นเพิ่นมีโชคมีลาภอืม
ลูกหลานจะได้มาถวายโศกมาถวาย
อืม
ที่
อืมนี่เด้อจ้ะของหวาย ของหวายผลไม้ ของหวาน พวงมาลัย เอ้ยสุดยอดยุงพี่น้องเอ้ยจะสิห้ามได้ยุงกันเลย สรุปของเลขปูขาวเด้อพี่น้องเด้อแมซี่เพิ่นจับให้ ข้างบนเป็นแปดหกศูนย์
ยากค่ะคือของ
ข้างล่างเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อ
พวงมาลัยดอกไม้ทั้งหมด เอาพวงมาลัยสิบแปดพวงดอกไม้สองกรัมค่ะเป็น
หนึ่งพฤศจิกานะคะ
ยี่สิบนะคะทั้งหมดนะคะ
หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ด
ผลไม้ ขนมหวานนะคะ ที่ยาจะไหว้ทุกวันพระทุกวันศีลมื้อนี้เป็นมื้อดีนะคะวันนี้
เด้อพี่น้องบรรยากาศ
วันที่สิบเจ็ด ตุลาสองห้าหกเจ็ดเป็นวันออกพรรษานะคะ
บรรยากาศข้างๆภูเขา <coughs>
ยาจะมาไหว้ทุกวันศีลทุกวันพระนะคะบ่มี
บรรยากาศข้างๆภูเขาเด้อพี่น้อง
ภารกิจอันใดบ่หยังบ่ยากบ่หยังก็จะมาแบบนี้นะคะ
บรรยากาศมีแต่ป่าเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
เดี๋ยวจะพาไปชมตัวเลขนี้กัน